สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูดีจะมารีวิวหนังสือที่หนูดีคิดว่าเป็นหนังสือที่น่ารักมากๆเล่มหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็คือเล่มนี้นั่นเองนะคะ ภาษาญี่ปุ่นแปลจากภาษาญี่ปุ่นนะคะ พูดเรื่องบวกเรียกโชคดี พูดเรื่องดีเรียกความสุขค่ะ เพราะว่าถ้าเรามองว่าคำพูดเป็นพลังงานเนาะเราก็จะ เลือกพลังงานดีๆอยู่ในชีวิตเรา อันนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงนะคะ หนูดีเองเนี่ยไม่ได้สนับสนุนสิ่งที่เรียกว่า toxic positivity เนาะ มันจะมีสิ่งหนึ่งในโลกใบนี้ทุกคนลองไปเสิร์ชได้หนูเดียชอบมากเลยนะคะ คำนี้เป็นคำที่เอาไว้เตือนตัวเอง คือคำว่า toxic T O X I N นะคะ T O X I C toxic คือเป็นพิษเนาะ positivity คือเชิงบวก มันมีอะไรที่เป็นเชิงบวกที่เป็นพิษด้วยเหรอ มีค่ะทุกคน สถานการณ์หรือว่าเราจะเห็นคนบางคนที่อยากที่จะให้ทุกอย่างเป็นบวกไปหมด หรือว่าอยากจะแชร์แต่เรื่องที่เป็นบวก หรือว่าเลือกแม้กระทั่งกับตัวเองเนี่ยก็อยากจะมีแต่อารมณ์ที่เป็นบวก แล้วก็ไม่อยากรับอะไรที่เป็นลบเลย อันนั้นนะคะมันเป็น toxic positivity นะคะเนาะเนี่ยค่ะก็คืออัปเดตให้ดูนะคะถึงหนังสือที่มีในสัปดาห์นี้ ถ้าใครอยากจะไปสอยตามนะคะ ก็รีบสอยได้เลยเนาะเพราะว่า หนูดีคิดว่าถ้าเป็นนิตยสารสอยเลย ถ้าเป็นพวกเล่ม Pocket Book เดี๋ยวดีเอามารีวิว อยากให้รีวิวเล่มไหนยังไงบอกได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้ดิฉันจะขอปั่นสมูทตี้ชงกาแฟแล้วเรารีบเข้ามารีวิวหนังสือกันดีกว่า อัปเดตกันเรียบร้อยแล้วเนาะก็วันนี้เป็นเล่มนี้เล่มเดียวนะ พูดเรื่องบวกเรียกโชคดี พูดเรื่องดีเรียกความสุขนะคะ หลังปก เขาบอกว่าตรงหลังปกตรงนี้ดิอ่านให้ฟังนิดหนึ่ง คำพูดที่ใช้อยู่ทุกวันมีพลังมากกว่าที่คิด ชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อที่เรียกว่าโคโตดามะ หมายความว่าในคำพูดมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของคนเราได้นะคะ แต่คนมากมายกลับไม่รู้และไม่เคยสนใจคำพูดที่ใช้ทุกวัน มาเปลี่ยนแปลงตัวชีวิตด้วย 75 วิธีใช้คำพูดหนังสือเล่มนี้เขาจะสรุปมา 75 วิธี วันนี้ดิอาจจะแชร์แค่ไม่กี่วิธีเนาะเพื่อไม่ spoil หนังสือนะคะ เดี๋ยวจะแบบว่ามันจะกลายเป็นไปละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้เขียนเขาเนาะเราก็เอามาแชร์ว่ามันมีเนื้อหา sample ยังไงเหมือนเป็น teaser แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบสอยได้เลย ที่จะดึงดูดความสุขความสำเร็จมาอยู่ตรงหน้า เขามียกตัวอย่างด้วยนะคะ bubble คำพูดเช่น การพร่ำบ่นถึงสิ่งที่ไม่พอใจคือศัตรูตัวฉกาจของความสุขคำพูดติดปากที่ว่าเหนื่อยจังจะทำให้สูญเสียโอกาส เลิกตำหนิตนเองเพื่อตัดกระแสแห่งความโชคร้าย ใช้คำพูดเชิงบวกดึงดูดเรื่องดีๆอย่างไม่รู้จบ เชื่ออย่างแรงกล้าว่าต้องทำได้แน่ๆ เปลี่ยนคำพูดด้านลบให้เป็นด้านบวกตั้งแต่วันนี้ เพื่อดึงดูดเรื่องดีๆ ที่เข้ามาให้เข้ามาอย่างไม่รู้จบ หนูดีอะเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่า เวลาที่เราเจอเรื่องที่เราทำไม่ดีหรือคนอื่นทำไม่ดีกับเราเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกไม่ดีแล้วเราก็ต้องจัดการความรู้สึกตรงนั้นเนาะไม่ใช่ว่าชีวิตเราจะพูดได้แต่เรื่องดีๆหรือเจอแต่เรื่องดีๆแต่หนูดีคิดว่าที่อยากแชร์เล่มนี้เพราะคิดว่า บางทีพวกเราอะค่ะพูดเรื่องแย่ๆมากจนเกินไปเนาะแล้วพูดเรื่องดีๆไม่มากพอหรือว่าเราด่าทอคนอื่นมากจนเกินไปแล้วเราชื่นชมเขาไม่มากพอนะคะอันนี้พูดถึงคนใกล้ชิดเลยหนังสือทุกเล่มนะคะที่เดี๋ยวเอามาแชร์ ถ้าหนูดีไม่ได้ชี้เป้าว่าซื้อจาก Facebook ไหนเพื่อนๆต้องหาเองทางอินเทอร์เน็ตเลยค่ะเพราะว่าหนูดีจะซื้อจากหน้าร้านหนังสือทุกครั้งแต่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อตามอ่ะหนูดีเกรงว่าร้านหนังสือที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อนๆมากที่สุดมันอาจจะไม่มีเล่มนี้พอดีเพราะฉะนั้นพวกนี้นะคะแนะนำเอาชื่อหนังสือไป search ออนไลน์ได้เลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะรีบชงกาแฟกันแล้วก็รีบปั่นสมูทตี้เพราะตอนนี้ดีหิวแล้วเนาะอันดับแรกปั่นสมูทตี้ก่อนแล้วก็จะมีชงกาแฟวันนี้เตรียมอุปกรณ์ชงกาแฟแบบ drip มาด้วยนะคะอ่ะมา อันนี้นมนะคะเนื้อใส่นม อัลมอนด์แล้วก็ใส่เจ้านี่แก้วมังกรชมพู ใส่แก้วมังกรไปด้วยเลยหนูดีใส่แก้วมังกรชมพูครึ่งลูกนะคะ Nuzest Pea Protein 2ช้อนเลยเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ฮัลโหล1ช้อนตวงนะก็จะมีโปรตีน10กรัมหนูดีกิน2ช้อนตวงเลยนะคะโปรตีน20กรัมเนาะ นี่นะคะแบบนี้เลย นี่ ใส่น้ำเพิ่มนิดนึงถ้าอยากใส่ผักในสมูทตี้นะคะแนะนำให้ใส่พวก สับปะรด ผลไม้ที่จะกลบกลิ่นผักได้จะมีสับปะรดกับเสาวรสอันนั้นอะกลบกลิ่นได้ดีมากๆเลยทุกคน เท่านี้เอง แล้วก็ Nuzest นะคะเดือนนี้นะโอ้โหแบบโปรโมชั่นเยอะมากนะทุกคนรีบสอยอย่างด่วนนะคะมีทั้งโปรโมชั่นกระปุกใหญ่กระปุกเล็กต้องบอกว่าตัวกระปุกเล็กอันเนี้ย Nuzest กระปุกเล็กนะคะมีแบบโปรลดล้างสต็อกแบบ5กระปุกลดเยอะมากๆเลยนะทุกคนรีบสอยเลยนะคะเพราะว่าใกล้หมดแล้วนะมีให้เลือก6รสเลยนะคะ น้ำจะออกมาเป็นสีชมพูและนี่ก็คืออาหารมื้อเช้าของหนูดีเลย ซึ่งถ้าอยากให้อิ่มมากกว่านี้ แนะนำให้ใส่ข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ยค่ะได้เลยแต่ถ้าเอาแค่เบาๆเป็นนมสีชมพูนะคะสดชื่นก็อย่างนี้ได้เลยแล้วก็กินแบบนี้ อร่อยมากสีแบบมุ้งมิ้งมากนะแบบตะมุตะมิเลยถ้าใครจะสั่ง Nuzest นะคะดูในคอมเมนต์ได้เลยเนาะก็คือ ไลน์ @nuzest นะคะ หรือว่า Nuzest เว็บไซต์นะคะ nuzest-thailand.com/shop นะคะ จะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดเลย ก็น้องๆแอดมินเตรียมดูแลมากๆ แบบโปรโมชั่นเยอะมาก มีทั้งโปรโมชั่นอย่างอันเนี้ยจะอยู่ในโปรโมชั่นคู่หูสู้แก่นะคะ 2 กระปุกรสชาเขียวกับรสชาใจเนี่ย 2 กระปุกจาก 3,540 จะเหลือ 2,990 อ่ะทุกคนควรสอยมากๆ แล้วก็ 5 กระปุกเล็ก หัวนี้คือลดเยอะมาก สอยเลยนะคะ เลือกได้จาก 6 รส อายุ 9 เดือนนะคะ โปร 5 กระปุกกิน 2 เดือนครึ่งหมด ลดแบบเป็นพันเลยนะ อันนี้คือแบบดีมากๆนะคะ เป็นโปรโมชั่นช่วงปีใหม่ วันนี้นะคะ เล่มนี้ดิฉันแอบชอบนะ เลยเอามารีวิว พูดเรื่องบวกเรียกโชคดี พูดเรื่องดีเรียกความสุข เปิดเข้ามาในเล่มนะคะ ผู้เขียนนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น 75 บทสั้นๆ ทุกคนเนาะ นี่ 75 บทสั้นๆ อันนี้คือสารบัญนะคะ ซึ่งหนูดีว่าดีมาก หนูดีชอบหนังสือที่เนี่ยอย่างทุกคน 1 บทอะ1บทค่ะ ก็คืออย่างนี้เลย นี่คือหัวข้อ แล้วนี่คือเนื้อหานะคะ อ๋อใช่แล้ววันนี้เป็นวันที่ 12 12 เนาะโปร 12 12 วันนี้นูเซสมีโปรใน Shopee นะคะเพื่อนๆ Shopee โปรเอ้ยตายแล้วขอบคุณคุณลูกเพจ เข้าไปดูใน Shopee ได้ด้วยนะคะ วันนี้โปร 12 12 นะคะ Shopee โหลด Shopee นะคะ <laughs> โอเคค่ะโอ้ย เห็นคอมเมนต์พอดีเลยรีบเมาเนี่ยหนึ่งบทก็จะสั้นๆแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วตอนหนูดีชอบอันนี้ตอนเริ่มต้นนะคะ ตอนเริ่มต้นเล่มเนี่ยค่ะ <coughs> ตัวคำนำเนี่ยค่ะของผู้เขียนในบทนำเนี่ยเขาบอกว่าคนเรามีอยู่สองประเภท คือคนที่ภาวนาว่าอยากเป็นแบบนั้น แล้วทำตามสิ่งที่คิดไว้ทันที คนกลุ่มนี้จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ส่วนคนอีกประเภทหนึ่ง คือคนที่ทำสิ่งที่ปรารถนาให้เป็นจริงไม่ได้ จึงต้องใช้ชีวิตอย่างคับข้องใจอยู่ทุกวัน แต่นี่ขอวงเล็บนิดนะ บางคนก็คือชีวิตคนเราต้นทุนไม่เหมือนกันนะคะ แต่นี่คิดว่าเราพยายามให้มากที่สุดในต้นทุนของเราที่มีเนาะ หนูดีจริงๆ มีอีกเล่มหนึ่งอยากเอามาแชร์มากของคุณบาร์บาร่า ครอคเรนนะคะ ชื่อ Use What You Have Got เขาเป็น real estate agent ที่แบบเป็นผู้หญิงสร้างตัวจากแบบชีวิตยากจนในอเมริกาแหละ คือค่อนข้างจนเลยรู้สึกมีพี่น้อง 8 คน แล้วเขากลายเป็นหนึ่งในแบบ ถ้าใครดูรายการ Shark Tank ค่ะ เขาเป็นหนึ่งใน Shark เนาะที่เป็นแบบ Angel Investor เป็นคนที่มาลงทุนแบบมีเด็กๆ มา pitch ไอเดียธุรกิจแล้วเขาก็ลงทุน แต่เขาสร้างตัวเองขึ้นมาแบบจากศูนย์ แล้วก็เขาก็แบบ ค้าขายที่ดินนะคะ ตึกอะไรเงี้ยในนิวยอร์ก แล้วเขาก็เขียนหนังสือเรื่องนี้เลยว่า use what you have got ต่อด้วยอีกนิดว่า start where you are เริ่มจากสิ่งที่คุณมี เริ่มจากจุดที่คุณอยู่ แล้วนิวมันก็ดีนะ เหมือนมันก็แบบมันก็โชว์ความพยายามของคนอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะต่อมาเนี่ยค่ะ แท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้คนสองประเภทนี้แตกต่างกันก็คือคำพูดที่พวกเขาใช้เป็นประจำนั่นเองนะคะ พลังของคำพูดนั้นยิ่งใหญ่เกินที่เราจะหยั่งวัดได้ คนที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต จึงควรต้องระมัดระวังการใช้คำพูดของตัวเอง อันนี้ไม่ใช่ คำพูดที่เราพูดกับคนอื่นเท่านั้นนะคะ แต่คำพูดที่เราพูดกับตัวเองในหัวที่เรียกว่า internal dialogue อะค่ะ ก็คือสิ่งที่เราแบบเอ้ยฉันอ้วนจังเลย ฉันแก่จังเลย ทำไมฉันห่วยขนาดนี้ ทำไมฉันเป็นคนขี้ลืมขนาดนี้ คือคำพูดเหล่านี้ ถ้ามันได้ประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ดี เช่นบางทีเราทำอะไรที่ไม่ดี เราก็บอกตัวเองว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ดีเลยแบบอย่าทำอีก แต่การพูดซ้ำๆเป็นการตอกย้ำทำร้ายตัวเอง หรือว่าไม่มีประโยชน์อะไร มันเหมือนรถแบบเราขับรถอะเราไม่ได้เข้าเกียร์แต่เราเหยียบคันเร่งสุดๆอะล้อมันก็ฟรีแล้วมันก็ไม่ไปไหนเนาะ หนูดีก็ต้องคอยเตือนตัวเองตลอดนะ บางทีเราต้องแบบ เฮ้ยทำไมเราเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องคอยเตือนตัวเองว่า เราพูด บอกตัวเองว่าทำอะไรไม่ดีได้ แต่การพูดซ้ำๆเป็นการทำร้ายตัวเองอ่ะ อย่าไปทำเสียเวลานะคะ พวกเขาเหล่านั้นพยายามจะใช้คำพูดที่ทำให้สภาพจิตใจเป็นไปในทางบวก ไม่ใช้คำพูดเชิงลบที่ดึงสิ่งไม่ดีเข้าหาตัว คนที่ใช้คำพูดเชิงบวกเป็นประจำ จะทำให้สภาพจิตใจอยู่ในสภาวะบวก และมีสิ่งดีๆเข้ามาหา ในอีกแง่หนึ่ง คนที่ใช้คำพูดเชิงลบก็จะดึงแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาเช่นกัน อันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไง เห็นด้วยไม่เห็นด้วยบอกกันด้วยนะคะ สรุปแล้วถ้าอยากทำให้ชีวิตของตนเองดำเนินไปในทางที่ดี เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเป็นพิเศษ แต่ทางลัดอยู่ที่ลองหันมาใส่ใจคำพูดที่ตนเองใช้เป็นประจำอยู่ทุกวัน หนังสือเล่มนี้จะให้มุมมองต่างๆ อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจวิธีในการใช้คำพูดเชิงบวก เพื่อชักนำชีวิตไปในทางที่ดีกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเพราะเราขาดความมั่นใจในตนเอง เราเหนื่อยล้าเรื่องความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว เราทำงานติดขัด กลัดกลุ้มเรื่องความรัก ชีวิตคนเราต่างเต็มไปด้วยเรื่องทุกข์ใจทั้งนั้น ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์นั้น ผมอยากให้หนังสือเล่มนี้ เป็นคำบอกใบ้ให้ทุกท่าน ได้รู้ว่าควรใช้คำพูดแบบไหน เชื่อเถอะว่าตั้งแต่ตอนที่เราเปลี่ยนแปลงคำพูด ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างแน่นอน อันนี้หนูดีขอ บอกว่าหนูดีเห็นด้วยนะคะ กับเรื่องของการใช้คำพูด เพราะว่า มันสำคัญมากๆ อันหนึ่งคำพูดอันหนึ่งซึ่งตลกมากมันคือบทที่ 75 ทุกคน บทที่หนูดีชอบที่สุดมันเริ่มจากตอนท้ายอะค่ะ เขาพูดเรื่องการขอบคุณ ทุกคนอันนี้มัน Amazing มาก แล้วหนูดีอะ มันเป็นคำพูดติดปากหนูดีมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เราไม่รู้ด้วยเหตุผลง่ายๆนี้บทที่ 75 นะคะ เขาบอกว่าใช้คำว่าขอบคุณเพื่อเป็นที่รักของผู้อื่น โอเค กลับมาที่เนื้อหาของหนังสืออันนี้ หนูดีชอบมากบทที่ 74 เขาบอกว่า คนที่โควตนะคะ โควต คนที่ไม่มีสิ่งรบกวนหรือความคิดไม่ดีในใจ ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม คนคนนั้นจะสามารถทำทุกสิ่งที่มนุษย์ทำได้ทุกอย่าง อันนี้คือคำพูดของคุณนักามุระเทมปูนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งหลักปรัชญาเทมปู ซึ่งเนี่ยเขาก็จะมีดอกจันไว้สำหรับคนที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นว่านากามุระเทมปูคือใครอดิฉันก็ไม่รู้จักเลยฉันก็อ่านในนี้เขาบอกว่านากามุระเทมปูนะคะ มีชีวิตอยู่ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม พศ 2419 จนถึง 1 ธันวาคม พศ 2511 หัวอายุยืนมากเลยนะเนี่ย เขาเป็นนักคิดชาวญี่ปุ่นค่ะ เป็นที่รู้จักในนามของปรมาจารย์ด้านศิลปะการป้องกันตัวแห่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งทุกคนลองดูประโยคนี้นะ เดี๋ยวเป็นประโยคที่แบบคือดีอ่านซ้ำ3รอบอะ แล้วหนูดีรู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่มันดีมากๆเลย คนที่ไม่มีสิ่งรบกวนหรือความคิดไม่ดีในใจ ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม คนคนนั้นจะสามารถทำทุกสิ่งที่มนุษย์ทำได้ทุกอย่าง ซึ่งเขาอธิบายเพิ่มเติมว่า ตอนที่นึกอยากจะทำอะไรขึ้นมา มีทั้งคนที่ลงมือกระทำทันที และคนที่ไม่ทำ คนที่ลงมือทำไม่ได้ ผมคิดว่าคงเป็นเพราะในใจของเขาหรือเธอ มีความคิดรบกวนอยู่ว่า ถ้าทำพลาดล่ะ ถ้าพลาดล่ะ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จล่ะ ถ้าทำไม่ได้ขึ้นมาล่ะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เมื่อถูกสิ่งเหล่านั้นขัดขวาง ก็ไม่เป็นอันกระดิกตัวทำอะไรแล้ว จริงอยู่ความคิดที่ว่าทำไม่ได้ จะทำให้เราไม่ต้องทำสิ่งที่ผิดพลาดหรือได้รับบาดแผล แต่การไม่ยอมทำอะไรเลย ก็ทำให้เราไม่มีวันได้อะไรมาทั้งนั้น และจะรู้สึกผิดหวังกับตนเองที่ลงมือทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงใช้ชีวิตไปกับคืนวันที่ไร้ซึ่งความสนุกสนาน คือเอาจริงๆแค่ฟังหนูดีก็เซ็งแทนแล้วอะ คนที่ไม่มีศรัทธาในตนเองและไม่มั่นใจในตัวเองมัวแต่คิดว่าถ้าพลาดล่ะถ้าพลาดล่ะ ก็จะต้องโดนสาปแบบนี้เหรอทุกคนอันนี้คือโดนฉาบเหรอคะ สุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงใช้ชีวิตไปกับคืนวันที่ไร้ซึ่งความสนุกสนาน คือแค่ฟังก็หมดกำลังแล้วอะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้น มา เพื่อขับไล่ความคิดรบกวนที่ว่าทำไม่ได้ออกไปจากใจเราจำเป็นต้องมีความเชื่อที่มีกำลังแรงกล้าเสียยิ่งกว่าความคิดรบกวนเหล่านั้นพูดง่ายๆก็คือคำพูดเชิงบวกและคำพูดในเชิงศรัทธากับตนเอง ที่เราจะมอบให้กับตนเองอ่ะมันต้องมีพลังมากกว่าความคิดที่ไม่ดีแล้วมันถึงจะพาให้เราเดินต่อไปได้ดิฉันก็มีตลอดละค่ะเวลาจะทำอะไรมันจะดีหรือเปล่าเนาะ มันจะออกมาโอเคหรือเปล่าเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยต้องทำได้สิคนอื่นน่ะที่เขาอายุน้อยกว่าเราหรือเขาประสบการณ์ไม่เท่าเราเขายังทำได้เลยแล้วเราทำไมถึงบั่นทอนตัวเองแค่ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้หนูดีก็มีบทสนทนาอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในหัวในใจตัวเองตลอดเลยนะทุกคนแต่เราก็ต้องสู้ไงเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องใช้ชีวิตไปกับคืนวันซึ่งไร้ความสนุกสนานคุณพระ ในบทเขาพูดว่านักศึกษามหาวิทยาลัยหญิงคนหนึ่งกำลังเรียนเอกเปียโนอยู่ที่มหาวิทยาลัยดนตรี อยู่มาวันหนึ่งเธอต้องขึ้นไปเล่นเปียโนในงานแสดงของมหาวิทยาลัย1 เดือนก่อนถึงงานแสดง หญิงสาวเกิดความกังวลนะคะว่าและระบายให้อาจารย์ที่ปรึกษาของตนเองฟังว่าตนเองเนี่ยไม่มั่นใจในการแสดงของตัวเองเลยค่ะ ก่อนถึงวันแสดงจริง เพราะเหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวเอง ตอนนั้นเองอาจารย์คนนั้นได้ให้คำแนะนำเธอมาดังนี้ ไม่เป็นไร ยังเหลือเวลาอีกตั้งเดือนหนึ่งแน่ถ้ามีเวลาขนาดนี้ เธอต้องเก่งกว่าเดิมได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นขอให้ฝึกไปเรื่อยๆ อย่ากังวลเลย พอได้ยินคำว่าอีกตั้งเดือนหนึ่งทำให้เธอเบาใจขึ้นมาก และจากนั้นตลอด1เดือน เธอได้พยายามฝึกซ้อมเท่าที่จะทำได้ และนั่นทำให้เธอสามารถแสดงเดี่ยวเปียโนในงานแสดงดนตรีได้สำเร็จอย่างงดงาม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีตรงหน้าหรือเวลาที่ได้รับ หากเราเปลี่ยนวิธีการคิดเสียหน่อย เราจะสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นเรื่องบวกได้ทั้งนั้น ตัวอย่างเช่น ในกระเป๋ามีเงินอยู่300 บาท ถ้าคิดว่ามีแค่300 บาท จะทำให้เรารู้สึกหดหู่และลังเลที่จะใช้เงิน พอใช้ไปปุ๊บอาจจะรู้สึกผิดขึ้นมาว่า ทั้งที่มีแค่300 บาทแท้ๆ แต่กลับใช้ไปอย่างสิ้นเปลือง อีกด้านหนึ่งหากเราได้คิดได้ว่ามีอยู่ตั้ง300 บาท เพียงแค่นี้ก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ย จิตใจแจ่มใสขึ้นได้บ้างนะคะ และพอเรารู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาว่าจะใช้เงิน300 บาทนั้นซื้ออะไรดี หลังจากเราใช้เงินไปแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าใช้เงิน300 บาทซื้อของอย่างนี้ได้คุ้มจังเลย เพียงเปลี่ยนจากคำพูดแค่ว่ามีแค่นี้ เป็นถ้อยคำเชิงบวกอย่างมีตั้งเท่านี้ จะทำให้เราปรับเปลี่ยนโหมดในใจและปัดเป่าความกังวลได้ชะงัดเลยทีเดียว แม้จะเป็นของเหมือนกัน แต่วิธีการมองเปลี่ยนไปความรู้สึกในใจของเราก็เปลี่ยนได้นะคะ เนี่ยแหละ จริงๆมีอีกหลายบทมากนะ 75 บท อันนี้เอามาแชร์แค่3บทเองทุกคน เพราะฉะนั้นเล่มนี้นะคะ พูดเรื่องบวกเรียกโชคดี พูดเรื่องดีเรียกความสุข เพื่อนๆฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง ชอบหรือไม่ชอบ คอมเมนต์บอกได้เลยนะ แต่สำหรับหนูดีคิดว่าเป็นอีกหนึ่งหนังสือที่จะสอนให้เรา หยุดบ่น ปรับทุกข์ได้แต่อย่าบ่นนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีความทุกข์อะไรมากๆเนี่ย หนังสือเล่มนี้เขาพูดอันหนึ่งดีก็ชอบนะ บอกว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้พูดเรื่องเชิงลบเลยนะ แต่ถ้าเราจะพูดเพราะว่าเราอยากแบบมันกดดันมาก มันมีอะไรค้างอยู่ในใจ เราอยากบอกให้ใครฟังเนี่ย ให้เราขออนุญาตคนนั้นก่อน ไม่ใช่แบบนึกจะพูดเรื่องลบนี่ก็คือบ่นไปเรื่อยๆเลย แบบว่าโอ๊ยอากาศร้อนมาก โอ้รถติด โอ๊ยนู่นนี่นั่น สมมติว่าเรารู้สึกมันกดดันมากถึงระดับหนึ่งแล้ว เราอยากจะบ่นให้ใครฟังสักคนหนึ่ง ถามเขาเช่นแบบขอเล่าขอปรับทุกข์หน่อยได้ไหม สมมติดีจะพูดกับพี่โพเลยเนี่ยจะบอกว่า คือเวลาที่หนูดีเจอเรื่องที่แบบกดดันเยอะมากๆ หรือแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันหนักหน่วงมากๆ หนูดีก็จะเกรงใจนะ เพราะว่า ชีวิตพี่โพเขาเป็นชีวิตแบบใสๆที่มีความสุขอะชีวิตเขาไม่ค่อยเจออะไรที่แบบแย่ๆอะค่ะแต่ว่าบางทีด้วยความเป็นแฟนกันอะเราก็อยากแบบปรับทุกข์อะหนูดีก็จะบอกพี่โพแบบว่าเอ้ยพี่โพแบบขอโทษนะคะแบบพี่โพสะดวกฟังนิดนึงไหมหนูดีแบบอยากปรับทุกข์ เขาก็จะแบบว่าแต่ส่วนใหญ่ทุกครั้งแบบ 100% นะคะเขาก็จะพูดว่าได้ได้มาพูดมาพูดมาอะไรเงี้ยหนูดีก็จะพูดให้ฟังว่าแบบตรงเนี้ยแบบแบบมันแบบเฮ้ยมันหนักมากเลยอะอะไรประมาณนี้เขาก็จะ ฟังเขาจะแบบฟังแล้วก็พี่เข้าใจนะอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรให้หนูดีได้เพราะมันเป็นเรื่องของหนูดีอะหนูดีเรียนผูกเราต้องเรียนแก้เองแต่การมีคนคนนึงฟังเราในเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากมีหูของใครสักคนฟังแล้วเขาไม่ตัดสินไม่เอาไปพลทนาไม่ตอกย้ำซ้ำเติมมันมีคุณค่ามากๆนะเราถึงมีสายด่วน อย่างของสมาริตันไทยอย่างเงี้ยก็เป็นสายด่วนที่แบบรับฟังคนที่คิดจะฆ่าตัวตายเพราะว่าบางทีเวลาเราทุกข์มากๆเราแค่อยากมีใครสักคนฟังเราโดยไม่ตัดสินไม่เอาไปเล่าต่อแล้วก็ไม่ต้องมาบอกเส้นทางแก้ปัญหาเดี๋ยวเราคิดเองได้แต่เราแค่อยากมีจุดแบบเหมือนเพื่อนนึกภาพป้าเวลาเราเดินแบบ นึกภาพถนนต่างจังหวัดที่แบบแดดมันร้อนๆอะแล้วเราเดินฝ่าแดดมาตั้งนานคนเดียวเงี้ยแล้วมันมีศาลาแห่งหนึ่งที่แบบเราเข้าไปพักใจได้แล้วเข้าไปพักหลบร้อนนิดนึงแต่ในที่สุดเราก็ต้องเดินต่อเองแต่ศาลาอันนั้นน่ะก็คือหูที่รับฟังของคนที่รักเราที่เขาไม่ตัดสินเขาไม่ซ้ำเติมเขาไม่เอาไปเล่าต่อแล้วดีคิดว่ามันเป็นสองฝั่งเพราะทุกคนความเป็นมนุษย์เรามีสิทธิ์จะเจอเรื่องที่ทุกข์ทั้งนั้นใช่ไหมคะเวลาเขามีความทุกข์เราก็ทำให้เขาเราก็ฟังเขาไม่ตัดสินไม่เล่าต่อไม่ซ้ำเติมนะคะ เนี่ยแหละก็คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยอ่านหนังสือเรื่องนี้แล้วพูดเรื่องแย่ๆไม่ได้เลยแต่ว่าเวลาเราจะรู้ตัวเลยว่า เวลานี้เราอยากพูดไม่ใช่เรื่องแย่ๆด้วยนะแต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่เราเจอแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าโหมันมีพลังงานเชิงลบเกิดขึ้นมากมายอยากให้ใครสักคน รับฟังเราสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ